สนับสนุนโดย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV NEWS ดิฉันจิรภา องอ่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม สองร้อยสิบสาม ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม หนึ่ง ราย เป็น สิบหก ราย ในเขตพื้นที่อำเภอหัวหินพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ห้าสิบห้า ราย อำเภอปรานบุรี สี่สิบหก ราย อำเภอสามร้อยยอด ยี่สิบเก้า ราย อำเภอกุยบุรี สี่ ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ห้าสิบห้า ราย อำเภอทับสแก สิบสาม ราย และอำเภอบางสะพานอีก สิบเอ็ด รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ ราย รักษาหายแล้ว สองหมื่นสามพันห้าร้อยแปด ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม หกสิบเก้า รายค่ะผู้ป่วยรักษาหายแล้ว สองหมื่นสามพันห้าร้อยแปด ราย และผู้เสียชีวิตมีเพิ่มเติม หกสิบเก้า รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เร่งฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกอำเภอค่ะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเสถียรเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมประชุมที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด แผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติฉบับที่สามและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นายเสถียรกล่าวว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบได้รับผลกระทบอย่างมากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังนั้นจังหวัดจึงต้องเร่งหาแนวทางฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้กลับมาสร้างรายได้ได้อีกครั้ง โดยเชื่อว่าหากมีการประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแล้ว จะมีการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มมากขึ้น จากนี้ทุกอำเภอจะต้องสำรวจค้นหาจุดเด่นอัตลักษณ์ของพื้นที่ พร้อมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว พัฒนาสินค้าในชุมชนท้องถิ่นที่มีความน่าสนใจ จากนั้นจึงจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวให้มีความเชื่อมโยงตามศักยภาพของกลุ่มอำเภอแบ่งออกเป็น สาม โซนได้แก่ หัวหินปรานบุรี สามร้อยยอดกุยบุรี เมืองประจวบคีรีขันธ์และทับสแก บางสะพาน บางสะพานน้อย มุ่งเน้นให้เกิดการท่องเที่ยวแบบพักค้างแรมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คืน ให้นักท่องเที่ยวมีระยะเวลาในการใช้จ่ายอยู่ในพื้นที่นานมากยิ่งขึ้น และได้กระจายตัวไปในอำเภอต่างๆ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างทั่วถึงครอบคลุมทั้งจังหวัด โดยจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการประชุมกลุ่มย่อย เพื่อระดมความคิดเห็น ให้ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการจัดทำโปรแกรมการท่องเที่ยวตามศักยภาพของกลุ่มอำเภอทั้งสามโซนดังกล่าวโดยเน้นการจัดทำกิจกรรมที่ตอบสนองนักท่องเที่ยวกลุ่มต่างๆได้แก่ หนึ่ง กลุ่มครอบครัว ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่หลงใหลในการเดินทางแบบจำกัดด้วยกลุ่มครอบครัว นิยมเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ กลุ่ม ซี เอส อาร์ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อสังคม กลุ่มนักศึกษา วัยทำงาน หรือกลุ่ม Gen Y นิยมเดินทางคนเดียวหรือเดินทางกับเพื่อน กล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเอง ชอบความสะดวกรวดเร็ว และใช้สื่อสังคมออนไลน์ และกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มวัยเกษียณที่มีกำลังจากเงินเก็บหรือบำนาญ ที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยังได้พิจารณาแนวทางการออกแบบจัดทำมาสคอต เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เบื้องต้นได้เลือกค่างแว่นถิ่นใต้เป็นมาสคอต ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด เพราะเป็นสัตว์ที่พบในพื้นที่ มีลักษณะนิสัยซุกซนขี้อาย เป็นสัตว์สังคม มีความน่ารักและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว โดยจะมีการจัดกิจกรรมประกวดออกแบบมาสคอตค่างแว่น และให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกต่อไป โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ได้จัดพิธีทำบุญฉลองรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรค่ะ นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานในพิธีทำบุญฉลองรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี นายอุดมดวงแขประธานสภาเทศบาล นายกิติเฟื่องฟูเลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยนายสังเขปแจ่มจำรัด รักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา นางกาญจนารัฐทวีศักดิ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ คณะครูนักเรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาล และคณะกรรมการสถานศึกษาเข้าร่วมพิธี ณ อาคารทองอุไรโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ โดยทางโรงเรียนนิมนต์พระสงฆ์วัดบุษยบรรพตจำนวนเก้ารูป สวดพระพุทธมนต์ พร้อมถวายอาหารบินโต และจตุปัจจัยไทยธรรม สืบเนื่องโรงเรียนเขาพิทักษ์ได้รับคัดเลือกจากกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม เข้ารับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร ผู้ที่ทำประโยชน์ทางพระพุทธศาสนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดประทุมวนาราม ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศที่มาจากความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ที่มีนโยบายในการจัดการศึกษาในการเสริมสร้างความเจริญงอกงามของบุคคลและชุมชน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมยกย่องคุณงามความดีและประกาศเกียรติคุณแด่บุคคล องค์กร และหน่วยงานที่ได้ดำเนินกิจกรรมที่พัฒนาด้านจริยธรรมและกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ชาวอำเภอสามร้อยยอดได้ตั้งโต๊ะบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอด ตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกำพลเต็งประเสริฐประธานมูลนิธิ พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมพิธีเบิกเนตรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนทอง โดยร่างทรงองค์โป๊ยเซียนเจียวซื่อ ก่อนจัดขบวนแห่ไปตามถนนเพชรเกษม เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพร ขอโชค ขอลาภ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณศาลาแปดเหลี่ยมภายในมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอดต่อไป เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ถือเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินของชาวจีน แม้ว่าจะเกิดในยุคหลังเทพเจ้าองค์อื่น แต่ก็ได้รับความนิยมกราบไหว้ เพราะคนส่วนหนึ่งเชื่อเรื่องความเฮงและโชคลาภและความมั่นคง จึงนำสิ่งของที่เห็นว่ามีค่ามาวางไว้ด้วย สมัยอดีตจะใช้หยกผ้าและทองคำ แต่ปัจจุบันนิยมใช้กระเป๋าสตางค์และสมุดบัญชี การกราบไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ถือเรื่องทิศทางและเวลา ขนมอาหารที่เซ่นไหว้คือผลไม้อาหารเจ ขนมที่มีสีสันสวยงาม แต่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ และมักจะนำสมุดบัญชีกระเป๋าสตางค์หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเก็บเงินเก็บทองมาตั้งบูชาด้วย หลังจากที่ทำพิธีเบิกเนตรเสร็จแล้วก็ได้มีการจัดขบวนแห่อัญเชิญออกจากทางมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอด ไปตามถนนเพชรเกษมจากฝั่งทิศตะวันตก ตั้งแต่ตำบลไร่เก่า ตำบลศาลาไหล ตำบลศิลาลอย และไปอยู่เทิร์นกลับมายังฝั่งด้านทิศตะวันออก ไล่ตั้งแต่ตำบลศิลาลอยไปจนถึงตำบลไร่ใหม่ โดยมีประชาชนเตรียมเซ่นไหว้มาตั้งโต๊ะรออยู่ริมถนนเพชรเกษมตลอดเส้นทางทั้งสองฝั่ง เพื่อขอพรขอโชคลาภ พร้อมรอเปลี่ยนธูปของตนเองกับเทพเจ้า เพื่อนำมาไปบูชาในบ้าน เพราะเชื่อกันว่าเป็นการกักเก็บพลังของเทพ และเชื่อกันว่าเป็นการอัญเชิญให้เทพเจ้าเข้ามาประดับในบ้าน เสริมความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ชาวบ้านดอนคู่ได้แห่นำเอารูปตาลโตนดและน้ำตาลสดมาวางขายริมถนนให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงาน ที่บริเวณริมถนนสายเลียบชายฝั่งทะเล หาดชะอำ หาดเจ้าสำราญ บ้านบางเกต ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ได้มีชาวบ้านดอนคู่ ตำบลหนองขนาน อำเภอเมืองเพชรบุรี ได้นำโต๊ะมาตั้งริมถนน เพื่อขายลูกตาลโตนดสด และน้ำตาลสด น้ำตาลโตนดที่ทำจากลูกตาล ลูกตาลลอยแก้ว น้ำตาลปี๊บที่ทำจากตาลโตนดแท้ๆให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกัน โดยมีนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดที่ขับรถผ่าน ต่างแวะจอดสอบถามราคาและเลือกซื้อนำไปเป็นของฝาก กลับไปรับประทานที่บ้านเป็นจำนวนมาก สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านเป็นกอบเป็นกำ นางสาวชลดาแก้วสะอาดอายุ สามสิบห้า ปี แม่ค้าชาวบ้านดอนคู่ตำบลหนองขนานเล่าว่า ช่วงนี้ปิดเทอมจะเจอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชายหาดชะอำจำนวนมาก ตนและชาวบ้านจะนำน้ำตาลสดมาวางจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวในราคา สาม ขวด หนึ่งร้อย บาท ลูกตาลเชื่อมถุงละ ยี่สิบ บาท ลูกตาลอ่อนถุงละ ห้าสิบ บาท น้ำตาลโตนดแท้ๆกระปุกละ สามสิบห้า บาท สาม กระปุก หนึ่งร้อย บาท ส่วนน้ำตาลปึกครึ่งกิโล ห้าสิบ บาท แต่ถ้านักท่องเที่ยวสนใจที่จะทานน้ำตาลสดๆ ทางร้านก็มีบริการใส่แก้วให้ละ ยี่สิบ บาท เปิดขายวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเมืองเพชรบุรีเป็นจำนวนมาก และวันหยุดเทศกาลต่างๆ โดยร้านค้าจะตั้งขายริมทาง เริ่มตั้งแต่บ้านบางเกต ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ ไปจนถึงหาดริน หาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองเพชรบุรี ซึ่งสินค้าผลิตจากตาลโตนดแท้ๆเพชรบุรี โดยไม่ใส่สารกันบูด เก็บรักษาไว้ได้ เจ็ดถึงสิบ วัน ลูกตาลก็จะเจาะและจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวกันสดๆริมทาง มีรสชาติที่หอมหวานและอร่อย โดยจะขายวันต่อวันเท่านั้น นายเอกรัตน์สมสุดอายุ สามสิบเก้า ปี กล่าวว่า สำหรับตาลโตนดชาวบ้านหมู่บ้านดอนคู่ แต่เดิมได้รวมกลุ่มกันทำน้ำตาลโตนดและเคี่ยวน้ำตาลปี๊บจำหน่ายในจังหวัดเพชรบุรีอยู่แล้ว แต่ช่วงหลังๆที่บริเวณหาดปึกเตียนและหาดชะอำมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ชาวบ้านจึงรวมตัวกันนำลูกตาลโตนดสดๆที่มีอยู่ในพื้นที่มาวางจำหน่ายริมทาง เพื่อเป็นของขวัญของฝากของเมืองเพชรบุรี ให้นักท่องเที่ยว ซึ่งจะขายดีในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวและวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวสามารถแวะเวียนมาเลือกซื้อเลือกชิม เพื่อให้ชาวบ้านได้มีรายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบเยาวชนอายุ สิบห้า ปี ก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ค่ะ ช่วงเย็นวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนและสายตรวจรถจักรยานยนต์สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งจากนายปรัชญาพยางกูล เยาวชนชายอายุ สิบหก ปีผู้เสียหายชาวตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรบุรี ว่าเยาวชนอายุ สิบห้า ปี ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเพื่อนที่พักด้วยกันที่หอพัก ได้ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำเทา ป้ายทะเบียน หนึ่งกไก่ททหาร แปดห หกหกห้า จังหวัดเพชรบุรีของตนมาหนึ่งคันนานกว่า ห้า วันและไม่ยอมนำรถมาคืน ก่อนพบว่าผู้ก่อเหตุขี่รถมาเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่บ้านพักพูลวิลล่าในโครงการหมู่บ้านชั้นพี ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักพูลวิลล่าชื่อแบมไบรท์ภายในซอย หก โครงการหมู่บ้านชัดพี เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบภายในบ้านพักพูลวิลล่า สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี ชาวบ้านหุบกระพงอำเภอชะอำไว้ได้ ขณะล็อกประตูและหลบซ่อนตัวอยู่ภายในห้องพัก พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุ จอดอยู่หน้าปากซอยจำนวนหนึ่งคัน ตรวจสอบภายในบ้านพักยังพบกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีประมาณ สิบ คน กำลังจัดงานวันเกิดอยู่ภายในพูลวิลล่า ก่อนเจ้าหน้าที่ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้เป็นหลักฐาน นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนยังสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี นางสาวฝ้ายอายุ ยี่สิบห้า ปี ญาติของผู้เสียหายเล่าว่า ตนกับผู้เสียหายเป็นญาติกัน ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายเป็นเพื่อนกัน โดยผู้ก่อเหตุได้ขอมาอาศัยอยู่กับผู้เสียหายได้ที่หอพักแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรบุรี ก่อนเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา ผู้เสียหายกลับเข้าหอพักได้ทำกุญแจตกพื้นไว้ ผู้ก่อเหตุมาเจอจึงหยิบไป ก่อนขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีไป ก่อนมาทราบว่าผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายมาเที่ยวงานวันเกิดของเพื่อนอีกคนหนึ่งที่บ้านพักพูลวิลล่าดังกล่าว ตนจึงขับรถตามมาดูเข้ามาจอดภายในซอยหกที่เกิดเหตุ แต่ไม่พบรถของกลาง จากนั้นได้มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคนออกมาจากภายในบ้านเพื่อมาดู ตนจึงขับรถออกไปดักรอ ด้านนอกปากซอยเจ็ดบริเวณหน้าโครงการ จนพักใหญ่ผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุดังกล่าว ไปกินข้าวที่บริเวณปากซอยเจ็ด จากนั้นได้หันมาเห็นตนจึงรีบทิ้งรถไว้ที่ปากซอยเจ็ด วิ่งหลบหนีกลับเข้ามาภายในบ้านพักพูลวิลล่าที่อยู่ในซอยหกที่เกิดเหตุตนติดตามมาพบตัวที่บ้านหลังดังกล่าว โดยตนพยายามติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาประมาณ ห้า วัน ได้มีการพูดคุยทางแชทขอให้ผู้ก่อเหตุนำรถมาคืน แต่ก็ไม่ยอมนำรถกลับมาคืน ส่งผลให้ผู้เสียหายต้องเดินไปทำงานแล้ว ห้า วัน ก่อนทนไม่ไหวจึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับกุมไว้ได้ดังกล่าว เบื้องต้นผู้เสียหายและญาติๆพร้อมด้วยผู้ก่อเหตุ ได้เดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี เข้าพูดคุยไกล่เกลี่ยก่อนญาติๆผู้เสียหาย ได้ให้โอกาสผู้ก่อเหตุถอนแจ้งความไม่เอาเรื่องตามกฎหมาย เนื่องจากเห็นว่าเป็นเยาวชนอยากให้มีโอกาสกลับตัว พร้อมทำประวัติผู้ก่อเหตุไว้ ป้องกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุไปก่อเหตุซ้ำอีก และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึง cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ จี GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หกห้า ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ